ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาไปดูนวัตกรรมทางการทหารที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทยในปี 2025 กับระบบที่ถูกขนานนามว่า Thailand's Final Defense หรือระบบป้องกันขั้นสุดท้ายของไทย ระบบนี้เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีด้านความมั่นคง ที่นำเอาแนวคิดป้องกันประเทศด้วยพลังงานเลเซอร์และปัญญาประดิษฐ์มาผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีด้านการทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจคุ้นเคยกับระบบปืนกลอัตโนมัติ หรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบเดิมๆ แต่ในปี 2025 นี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อไทยเปิดตัวระบบป้องกันเลเซอร์ที่สามารถทำลายโดรนและจรวดได้ในเสี้ยววินาที มันไม่ใช่แค่การยิงเป้าหมายแต่คือการป้องกันเชิงรุกที่ใช้พลังงานแสงความเข้มสูงแทนกระสุน ระบบนี้ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างหน่วยเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยและภาคเอกชน โดยมีแนวคิดหลักคือ Zero Miss Defense หรือระบบป้องกันที่ไม่พลาดเป้า เพราะเลเซอร์นั้นเดินทางด้วยความเร็วแสง ไม่ต้องคำนวณระยะหรือมุมยิงแบบกระสุนทั่วไป เมื่อเซ็นเซอร์จับเป้าหมายได้ระบบ AI จะคำนวณเส้นทางการยิงภายใน 0.002 วินาทีและปล่อยลำแสงพลังงานสูงออกไปเจาะทำลายเป้าหมายทันที จากการทดสอบในสนามจริงระบบสามารถทำลายโดรนขนาดกลางได้ภายใน 1.3 วินาทีหลังจากล็อกเป้าหมายและสามารถจัดการโดรนได้ต่อเนื่องมากกว่า 40 ลำโดยไม่ต้อง reload หรือเปลี่ยนกระสุน เพราะใช้พลังงานไฟฟ้าแทนการยิงจริง นอกจากนี้ยังสามารถต่อเข้ากับระบบเรดาร์ของฐานทัพและเครือข่ายดาวเทียม เพื่อสแกนภัยคุกคามได้ในรัศมีมากกว่า 20 กิโลเมตร อีกหนึ่งจุดเด่นของระบบ Thailand's Final Defense คือโครงสร้างแบบ modular ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งบนฐานภาคพื้นดิน บนเรือรบหรือแม้แต่ติดตั้งบนยานรบทหารซึ่งช่วยให้การเคลื่อนย้ายทำได้รวดเร็วและยืดหยุ่น ระบบควบคุมหลักจะเป็นแบบไร้สาย เชื่อมต่อผ่าน AI Command Center ที่ใช้เทคโนโลยีสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยทั้งหมด ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถสั่งยิงหรือหยุดยิงได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ส่วนในเรื่องของพลังงานนั้นระบบนี้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฮบริดลิเธียมและแผงพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงหรือกระสุนแบบเดิม ซึ่งถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายระยะยาวอย่างมหาศาล เพราะเมื่อเทียบกับขีปนาวุธหนึ่งลูกที่มีต้นทุนเฉลี่ยหลักล้านบาท การยิงเลเซอร์หนึ่งครั้งมีต้นทุนเพียงไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้น นี่คือจุดที่ทำให้ประเทศต่างๆหันมาจับตามองไทยอย่างใกล้ชิด ในด้านประสิทธิภาพและความแม่นยำ ระบบสามารถทำงานได้แม้ในสภาพอากาศไม่ปกติ เช่นฝนตกหรือหมอกลงด้วยการใช้ระบบปรับโฟกัสของเลเซอร์อัตโนมัติที่พัฒนาโดยวิศวกรไทย สามารถปรับกำลังลำแสงให้เจาะทะลุชั้นอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ลดพลังงานลงมากนักอีกทั้งยังมีระบบป้องกันความร้อนส่วนเกิน ทำให้เครื่องสามารถยิงต่อเนื่องได้ยาวนานกว่าระบบของต่างประเทศ ในการสาธิตเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ที่สนามทดสอบจังหวัดระยองทีมงานได้ใช้โดรนจำลองขนาดใหญ่บินเข้ามาในระยะ 5 กิโลเมตร ระบบสามารถจับและทำลายได้ในเวลาไม่ถึง 2 วินาทีและเมื่อโดรนหลายลำเข้าพร้อมกัน ระบบ AI ก็ยังสามารถแยกเป้าหมายและยิงทำลายได้อย่างแม่นยำโดยไม่ซ้ำกันเลย นั่นแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการภัยคุกคามแบบหลายเป้าหมายพร้อมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ระบบเลเซอร์ในหลายประเทศยังทำได้ไม่ดีเท่าไทยในตอนนี้ สำหรับราคาประเมินของระบบ Thailand's Final Defense 1 ชุดหากรวมค่าอุปกรณ์เลเซอร์หลักระบบควบคุมและโมดูลพลังงานทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 480 ล้านบาทต่อ 1 หน่วย ซึ่งเมื่อเทียบกับระบบป้องกันขีปนาวุธต่างประเทศ เช่นไอออนโดมหรือปาทริออตถือว่าประหยัดกว่าหลายเท่า และยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำกว่า เพราะไม่มีการใช้กระสุนหรือเชื้อเพลิงแบบเดิม ระบบนี้ยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์ ไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า 15 ปี สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือรัฐบาลไทยมีแผนจะนำระบบนี้ไปใช้ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และชายฝั่งทะเล เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากโดรนสอดแนม รวมถึงภัยทางทะเลในอนาคต และยังมีการหารือกับภาคเอกชนเพื่อผลิตในประเทศเพื่อลดต้นทุนลงในอนาคต โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้ระบบนี้กลายเป็นสินค้าส่งออกด้านความมั่นคงของไทยภายในปี 2027 ด้านการออกแบบถือว่าน่าทึ่งมากตัวฐานของระบบทำจากโลหะผสมคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ส่วนปืนเลเซอร์หลักออกแบบให้หมุนได้ 360 องศายิงได้รอบทิศทาง และสามารถติดตั้งบนแท่นเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง ทุกชิ้นส่วนผ่านการผลิตด้วยเทคโนโลยี CNC ระดับนาโนทำให้ได้ความละเอียดสูงมากการเคลื่อนไหวของกลไกทุกส่วนลื่นไหลแทบไม่มีเสียง ซึ่งเหมาะกับการใช้งานเชิงลับทางทหารด้วย ทางผู้พัฒนาเปิดเผยว่าระบบนี้ใช้ชิปประมวลผล AI รุ่นใหม่ที่ผลิตในประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติ ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่สามารถผลิตระบบป้องกันเลเซอร์ด้วยตนเองได้เต็มรูปแบบ ตั้งแต่การออกแบบวงจรไปจนถึงระบบประมวลผลกลาง ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง หลายคนมองว่านี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทย ที่ทำให้เราก้าวเข้าสู่ยุค Defense 5.0 อย่างเต็มตัวเพราะระบบนี้ไม่เพียงแค่ป้องกันภัย แต่ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ AI ระดับประเทศเช่นระบบเรดาร์กลางหรือระบบสื่อสารทหารเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันที่อัจฉริยะและรวดเร็วที่สุด เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงภาพจำลองในสถานการณ์การรบแสดงให้เห็นว่าระบบสามารถตั้งค่าการป้องกันอัตโนมัติได้ภายในไม่ถึง 30 วินาที และจะเข้าสู่โหมดตอบโต้ทันทีหากตรวจจับภัยคุกคามในระยะอันตราย โดยเจ้าหน้าที่สามารถเฝ้าระวังผ่านหน้าจอแบบ 3D โฮโลแกรมที่แสดงภาพจำลองสนามรบแบบเรียลไทม์ได้ด้วยตาเปล่า สำหรับในอนาคตคาดว่าระบบ Thailand's Final Defense จะถูกพัฒนาเวอร์ชั่น 2.0 ที่เพิ่มกำลังลำแสงขึ้นอีก 40% และมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมถึงครึ่งหนึ่ง เพื่อให้สามารถติดตั้งบนยานเกราะ หรือยานลาดตระเวนขนาดเบาได้ด้วย ซึ่งถ้าสำเร็จตามแผนไทยจะกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีระบบเลเซอร์เคลื่อนที่ประสิทธิภาพสูงสุดในภูมิภาค เมื่อมองในภาพรวมระบบนี้ไม่เพียงเป็นการป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางเทคโนโลยีของคนไทย ที่สามารถพัฒนาอาวุธระดับโลกได้ด้วยตนเอง และยังส่งเสริมเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งในปี 2025 นี้ Thailand's Final Defense จึงไม่ใช่แค่ระบบอาวุธ แต่มันคือความภูมิใจของชาติไทย ที่ประกาศให้โลกเห็นว่าไทยก็สามารถสร้างเทคโนโลยีเพื่อปกป้องอนาคตของเราเองได้ และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกของ Thailand's Final Defense ระบบป้องกันขั้นสุดท้ายของไทยที่แสดงให้เห็นถึงพลังของนวัตกรรมไทยในยุคใหม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ